แสงมณีแข้งซ้ายแสงมณีกับก้องกุลานะครับผมฉายาไอ้หมัดเงินล้านนะครับผมหมัดเงินล้านหมัดเงินล้าน แสงมณีถ้าเจอพี่ตอนร้อยสิบห้าปอนด์นะ ไม่ได้เป็นถึงแสงมณีถึงทุกวันนี้
ปากดี
ขาหักเลย
ไม่ตอนนั้นน่ะขึ้นกันร้อยสิบห้าสเกียรติเพชรขึ้น
ไม่เคยกลัวกลัวจิ๊บหาย
วันฉลองแสงมณี ถอน
โคตรกลัวเลยบอกคำเดียวถ้าต่อยกับผมนะนะธงเชื่อไหมถ้าตอนสมัยก่อนร้อยสิบห้าเนี่ยขานี่มันคงหักอะ
ถอน ถอน โอ
สิมาต่อย้เมื่อสิมาต่อยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเก่งใส่ไหมอันเก่งใส่เพิ่นนี่ไหม เอวเนี่ยไม่จะพี่เหรอพี่เหรอ ขานี่หัก ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนผมหนักนะ
เสียดาย
เสียดายไม่กล้ากับผมเนี่ย
เสียดายถ้าต่อยกันร้อยสิบห้าตอนนั้นนะไม่ได้ปากดีถึงขนาดนี้นะผมจะบอกให้
ถ้ามันต่อยกับผมสมัยนั้นนะมันไม่มีแสงมณีถึงทุกวันนี้ไม่มีแสงมณีบ้านพี่อุ้มเรียนพี่ต๋องแสงมณีโน่นนี่นั่นแสงมณีสมัยมวยไทยยิมแสงมณีโน่นแสงมณีนี่แสงมณีพีเคก็ไม่มี
ถ้าต่อยกับผมตอนนั้นนะวันฉลองไม่ได้เป็นบ้าถึงทุกวันนี้หรอก
หมด ปากมึงอะปากมึงก็
เป็นบ้า เป็นบ้าตั้งแต่ตอนเป็นบ้าแต่ตอนนั้นแล้วผม
โอ้ซีซ่า ผมบอกคำเดียวว่าเพอๆนี่ขาหักเพอๆได้ได้ได้ขายฮอตลอตเตอรี่แล้วป่ะเนี่ยไม่ได้ไม่ตีหรอกมวยเอ้า
คืนคืนแรก คืนแรกการกับผมถอนญาติผมอย่างไรญาติเฮียงใส่ผมอย่างไรเว้ยถอนเฮ้ยเจ้าของก็ถอนเขา
เรียก ประกบมาเนี่ยก็ยังไม่กล้าประกบเลย ไผถอนอ่ะอันพอเพิ่นประกาศเอาบ่เอาเด้อกับมันหลวงบ่เอาเด้อพุ่นน่ะเจอที่ลุมพินีเจอที่ลุมพินีพ่อบอกว่าไงบ่เอากับมันฉลองผู้เดียว
อ๋อ เออ
ว่าได้การพ่อกูก็มีเด้อ พ่อพ่อของเขาบอกว่าไม่เอากับวันฉลองคนเดียว
เออ
ท่านเรียนเชิงกับสูอะไรเนี่ย
อ่ะเล่นเสียงมาตอนนี้ก็ได้
ตอนนี้บ่ได้ในเว่าตอนนี้ตอนนี้กูมันอ้วนอยู่มึงจะมาถ่ายตอนนี้เว่าถึงตะกี้อดีตเอาปัจจุบันก็ได้
เออเอา
ปัจจุบันมึงมักสี่คน
คนที่บอกกูว่าเจ้าร้อยเป็นสี่แย่แย่ต่อย ฮะ
พี่บอกกับใจ แสงมณีแข้งซ้ายแสงมณีกับก้องกุลานะครับผมฉายาไอ้หมัดเงินล้านนะครับผมหมัดเงินล้านหมัดเงินล้าน นะครับผมหมัดเงินล้านได้อัดฉีดมาหนึ่งล้านบาทนะครับผมทันเนอร์รับเต็มนะครับทันเนอร์สอนดำได้ไม่ต่ำกว่าสองแสนนะครับ นี่สอนดำได้ไม่ต่ำกว่าสองแสนครับ ซื้อที่ไว้แล้วนะครับนี่คนทำคนทำก้องกุลานะครับหมัดเดียวน็อกครับนี่ เตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดมึงอ่ะหมัดมึงเอ้ย เฮ้ยหมัดซ้ายหน่อยดิ หมัดไหนหมัดไหนเอ้ยอย่าไปตีพี่แรง สร้างสบายดี เฮ้ย แสงมณีมีแต่ขี้แอ๊กครับ มีแต่ขี้แอ๊กครับผมมวยขี้แอ๊กครับผม เฮ้ยก้องกุลาไอ้หมัดเงินล้านหมัดเงินล้าน หมัด เว้ยอย่าไปทำพี่แรงเลยพี่เพิ่งไปเอามา วันละสี่ห้าดอก แรงไม่มีจิ้มซ้ายดิหมัดซ้ายออกเยอะหน่อยหมัดซ้ายน่ะเฮ้ย หมัดอะไรวะ เอ้ยสู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้เลย สู้ไม่สู้ไม่ได้เลย เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย เล่นกับใครไอ้น้อย เอ้ยมวยขี้แอ๊กครับผมแสงมณีซ้อมสองวันหายไปห้าวัน จ้า เออเจอกับไอ้น้อยมาไหนไอ้น้อยเออไอ้น้อยเตะรอบเป้าดิ เออ เอาแล้วครับเอาละสามนาทีแล้วครับสามนาทีแล้ว แสงมณีแสงมณีก้องกุลา มาถักทายการขอลูกดิโอ้โห แสงมณีครับผม เออเดี๋ยวพี่ก็ไม่มีแรงเอาครับผมนะ one two three four five นับแค่ห้าพอนะครับผมนะนับแค่ห้าพอ โอ้ยทำพี่ทำแรงชิบหาย เร็วเร็ว เร่งแล้วเร่งแล้วโดดยอกยอกอีกแล้วโดดยอกยอกอีกแล้วโดดยอกยอกอีกแล้วลีลา เออ มวยอย่างนี้โอ้ยไป กองกุลา มวยมวยขี้แอ๊กมวยขี้แอ๊กครับผม
พอแล้ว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 
เฮ้ยบอกได้พี่เขาเอาจริง ไอ้แสงมณีมันดีแบบนี้นี่หว่านี่ครับฉายาของเขาซ้อมสองวันหายหายห้าวันเจ็บป่วยป่วยตาข้าปลาหาแดกเองได้
ไอ้คนนั้นมึง
ไอ้เขาซื้อให้
มึงอ่ะปากดีมึงอ่ะไม่ค่อยมา
มาผมมาทุกวันไม่ใช่พี่พี่อะ
เกิดมามีกรรม กูไม่เคยมาซ้อมกับสี่กรไม่เคย
เออมึงไม่ใช่มาซ้อมหน่อยสีบกร
พี่หนักกว่าผมอย่าง
นานแล้วมันไม่เรียนที่ไหนไม่เรียน
ไอ้ ไม่มึงมึงจบยังไง
ผมเรียนอยู่พี่
ยัง
เอาไปรามเพื่ออะไรอ่ะ
ผมไปเรียน
ดีๆเขาให้มีเมียห้าคนได้เนี่ย
ใช่ใช่
เร็วอ๋อผมเรียนอยู่
เรียนอยู่
สัตว์เรียน
บ้า เรียนหมอนทอง
อุ้ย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 
หลังมาอยู่ที่สี่ปีห้าปียังไม่จบเลย
นี่โดนนะโดนนะอย่าโดนนะแบบนี้โดนนะ
อ่า
เอ้ยโดนมันพูดเรื่องจริงอะไรของมันอ่ะ
แล้วผม
อาชีแสงมณีรับโดนนับครับผมอาชีแสงมณีมาแล้วครับ แสงมณีต่อยซ้าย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 อาชีสองล้านอาชีสองล้านโอ้โหอาชีสองล้านมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วที ไม่ตกใจไม่ตกไม่ตกที ที เฮ้ยเฮ้ยเด็กไม่ตกใจเว้ยเฮ้ยถีบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวเตะตื้อนะแสงมณีเดี๋ยวเตะตื้อเฮ้ย เงิน ก็ จีวกรจีวกรจ้างสี่แสนสามแสนไปชกอะสองหมื่นกูยังไม่จ้างเลยนี่
โอ้โห
มึงจ้างไหมจีวกรไปต่อยได้
เสียหมดเลย
มึงต่อยได้มึงจ้างไหมนี่ สามแสนค่าตัวสี่แสนนะ กูไม่จ้างนะ
ทำดีแล้วเหรอ
กูให้แค่สองหมื่นเอง สองหมื่นกูยังเสียได้นะมวยอย่างนี้นะ มวยแบบนี้กูก็เสียได้เลยสองหมื่นกูยังไม่จ้างเลยไปเต้นนะ ปากดีขอโทษนะ อาจีสองล้านนี่ ในหัวในหัวหลองนี่ ในหัวหลองอาจีสองล้านนี่ ในหัวหลองอาจีสองล้านนี่ ไม่เอาเลย มวยอะไรวะไม่เอาเลย เต้นแล้วเต้นแล้วเดี๋ยวมันจะเต้นอาคุโก้ให้ดูนี่ อ่าสลับขา สลับขาแล้วไม่เต้นแล้วสลับขาหมัดก็ไม่ต่อยมันไม่ต่อย ตึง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  ตึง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 กองกุลาสอนมวยเลยนี่ กองกุลากองกุลา เฮ้ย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 อาจีสามล้านนี่ ในหัวร้องให้นี่ โอ้ โอ้ย ไม่ลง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  ฟันศอกได้ฟันศอกได้ถีบหน้าได้ ถีบหน้าได้ดอกก้องกุลา ถีบหน้าได้ถีบหน้าได้ เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหแสงมณีได้นับแปดคืนแล้วครับผมเอาแล้วโอ้ยได้นับแปดคืนแล้วครับผมอัดฉีดสองล้านอัดฉีดสองล้านครับผมแสงมณีเฮ้ยเฮ้ยได้นับคืนแล้วครับผมโอ้สอนนำสอนนำว่าไง เฮ้ยเฮ้ยอ้าว อะไรบ้าง ครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผมแอดไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับต้องแอดข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย้